ครับวันนี้จะพามาชมรถนะครับหกล้อนะครับ รุ่น สี่จุดสาม นะครับหรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเป็นรุ่นหัวการ์ตูนนะครับ เป็นรุ่นใหม่อยู่นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับรถสภาพสวยๆเดิมๆนะครับเดิมๆทุก ทุกอย่างนะครับสียังไม่ได้ทำนะครับ เป็นรถสภาพที่ใช้งานได้ตามปกตินะครับยังไม่ได้เสริมไม่ได้เติมแม้กระทั่งดูคัสซีนะครับคัสซีคัสซีคัสซีตรงล้อ ตรงล้อเลยนะครับนะครับคัสซีหูแหนบอะไรดีๆเดิมๆนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ รถหกล้อสภาพสวยนะครับสภาพเดิมๆนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น บาทนะครับ สำหรับท่านที่สนใจเป็นรถสภาพเดิมๆนะครับดูเดี๋ยวให้ดูเครื่องด้านในนะครับ ดูเครื่องด้านในนะครับ เครื่อง สวยนะครับ ภาพสวยนะครับ ดูนะครับสภาพด้านในนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับว่าเครื่องจะเป็นยังไงบ้างนะครับเครื่อง อ่า อย่าง น้ำมันไม่ พุ่งนะครับน้ำไม่พุ่งนะครับ ดูนะสภาพด้านหัวนะครับหัว ด้านนี้นะครับเดิมๆทั้งหมดนะครับ ดูนะครับภายในนะครับ เครื่องแห้งนะครับ เครื่องแห้งสวยนะครับ นี่นะครับดูจะ จะสตาร์ทให้ดูนะครับ เดี๋ยวนะ สตาร์ทให้ดู เครื่องนะครับ ดูเครื่องนะครับ ดูเครื่องน้ำมันไม่พุ่งนะครับ นะครับน้ำมันไม่พุ่ง ดูหม้อน้ำนะครับ ครับ น้ำมันไม่พุ่งนะครับ ดูได้นะครับ เดี๋ยวเร่งเครื่องให้ดูนะครับ ครับ สวยนะครับรถสวย นะครับสภาพเดิมๆนะครับ เดี๋ยวเร่งเครื่องให้ดูนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็ มาดูสอบถามรายละเอียดได้นะครับ น้ำมันไม่พุ่งนะครับ ถือว่าดีมากนะครับ สำหรับ เครื่องตัวนี้นะครับเดิมๆนะครับ สำหรับท่านที่ สนใจรถเดิมๆนะครับยังไม่ได้เสริมแหนบนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับเครื่องวิ่งได้สองแสนสองหมื่นนะครับ สภาพเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวดูสภาพ หัวเก๋งนะครับ ดูสภาพหัวเก๋งนะครับสภาพเดิมๆนะครับด้าน ข้างบนนะครับ สวยมากนะครับ สำหรับท่านที่ มองหานะครับรถสภาพเดิมๆก็ต้องคันนี้เลยนะครับ เดิมๆนะครับสวยมากนะครับ วิ่งได้ สองแสนสองหมื่น นะครับกิโลนะครับ นะครับเดี๋ยว ดูด้านในของหัวเก๋งนะครับ ให้ดู คันซีสวยครับเครื่องสวยน้ำมันเยิ้มนะครับ สีสวย สวยมากนะครับ ลงให้ดูนะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดได้ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ นะครับ ยกหัว ครับ หัวเจ๋งดูนะ หัวเจ๋งเดียวนะครับ เปิดให้ดู ดูนะครับเป็นรถ ห้างแท้นะครับดูบนหลังคา นะครับรถห้างแท้นะครับ สภาพสวยนะครับ ภายในนะครับดู ดู นี่นะครับดู เดิมๆนะครับ เดิมๆนะครับมีเดิมนะครับ ก็ดูกระบะครับมีไม้ผุนิดหน่อยครับเพราะว่าจอดตากฝนนะครับ ไม้ผุนิดหน่อยนะครับสภาพสีเดิมๆนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ สภาพโดยรวมสวยมากนะครับ ดูนะครับล้อยางสวยนะครับ นะครับร้อยยี่สิบแรงร้อยยี่สิบนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่สองไอ้สามแสนสองหมื่นบาทนะครับ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการหกล้อนะครับ ก็สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ดูสภาพรอบๆนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ สวยมากนะครับ คัสซีสวยนะครับ เดิมๆนะครับ ใช้งานปกติไม่เคย เครื่องไม่เคยทำนะครับ เป็นเดิมๆนะครับ ดูพื้นพื้นก็ประมาณนี้นะครับ มีผุอยู่สามแผ่นนะครับ ไม้นะครับ ดูนะครับสำหรับท่านที่ สนใจมองหารถนะครับหกล้อนะครับ สภาพเยี่ยมๆก็ต้อง คันนี้เลยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ปี รถปี สี่สิบ นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ใช้งานน้อยมากนะครับ สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ